เร็ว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 พี่กีมาแล้วพี่กีมาแล้วเอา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 เร็ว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 โอ้ย ว่าไวแสงเอาพี่โคกไป ไปไปไป มามา โอ้ยฝนตกดูที่เป็นไงบ้านเราอะ วิ่งแรงโคกมานี่มา โคกมาเร็ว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  พี่โคกมาเร็ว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  เร็ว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 โอ้ โอ้ย เอาเอา อย่าพามันออกถนนเดี๋ยวมันจะเคย มามามา เร็ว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 เข้าป่ากันเร็วเร็ว มาเร็วเร็วโคกมา โคกมาเร็ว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 โคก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  เร็ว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  โอ้ยเนาะจะได้เรื่องกันไหมสองคนเนี่ย อ่ะหาเข้าป่ากันนะ เร็วตามแม่มา ไป เดินในป่าลูกไม่ออกถนน เดินเล่นกัน ไปไปไป ไอ้โคเก่ง กีอย่าทำน้องลูกอย่าทำน้อง โอ้ยโอ้ยไปดูที่หญ้าอยู่ตรงไหนไปกินหญ้ากันดิหาหญ้ากินลูกหาหญ้ากินลูก ไปไปหาหญ้ากินลูก ไปหนูตรงโน้นมีปูนนะไปหน่อยเดียว อ่ะเร็วเร็ว ดูสิตรงไหนมีหญ้ากิน ไปไปไป มันเดินฟินนะเนี่ยแม่ ฮะแม่ทำไมไม่เอาลงมาอยู่เรื่อยเลย ฮะมันน่ามีอะไรสำรวจเยอะเลย ฮะเฮ้ยไม่ต้องมองหน้าหรอกเฮ้ย เอาแม่จะให้เวลาเดิน10 นาทีเด้อ อ๋อ ดูสิมีอะไรเดี๋ยวเนี่ย เห็นบ้านเราไหมบ้านเรามีภูเขาเนี่ยพูดให้ดูนะ มามามา เร็ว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  ว้าวม่วนกุ๊ก มาเร็วมาเร็ว พี่โคกได้อะไรพี่โคกได้อะไรพี่กีได้เลยวะ มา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  พี่กีต้องมัดนะสินะพี่กีไม่เหมือนพี่โคกมานี่มานี่ เจออะไรกันแล้วลูกเจอหญ้าแล้วแม่ผมเจอหญ้าแล้ว อร่อยไหมอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาวิ่งให้เหนื่อยได้ขึ้นเป็นลาบอ๋อวิ่งออกไป เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจิงโจ้น้อยเอ้ยไหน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 ระวังมดระวังมดมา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 พี่กีมา มาพี่ โค้กมา พี่โค้กพี่โค้กพี่โค้กแม่ไปแล้วนะเอา อย่าไปยุ่งกับน้องไปเร็ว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 ไปเร็วเร็วเร็ว มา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 ทางนี้เดี๋ยวมดกัดเร็วเร็ว ไปไปไป ไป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 ไหนเจอหญ้าแล้วใช่หญ้าไหมลูกใช่ไหมใช่ไหมโอ้โห ต้นไหนวะโอ้ยต้นอะไรเนี่ยแม่เอาต้นอะไรกันเนี่ย แม่มันต้นอะไรกินได้ไหมลูกกินได้ไหมโอ้ยมามามาทางนี้ เฮ้ยมันต้นอะไรเนี่ยแม่ เฮ้ยนู่นน่ะ เราจะเดินเข้าป่ากันแล้วนะลูก เห็นไหมข้างหน้าป่านะลูก มาอยากออกไปหาถนนนั่งเล่นเหนื่อยแล้ว เอาอย่าดื้อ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  อย่าทำกันมาเร็วเร็วเร็ว นี่มาเร็วแม่ตรงนี้มีปูน มาเร็วเร็วเร็วถึงปูนแล้วมาเร็ว มาพี่กีมา เดี๋ยวแม่จะพามาตรงนี้ทุกวันเด้อ พี่โค้กมา โค้กเอ้ย เข้าป่าเข้าป่าอย่าไม่อย่าเข้าป่าอย่าทิ้งกัน ไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อ วันนั้นที่ไฟเข้ามาบ้านนี่สีแห้งไปหมดเลย ต้นไม้ต้นไม้ เอาเล่นกันตรงนี้ก่อน เล่นกันให้เหนื่อยได้พาขึ้นบ้าน พี่กีนี่ปล่อยไม่ได้นะ FC คือวิ่ง วิ่งไม่คิดชีวิต วิ่งแบบ อย่าหยอกกันแรงอย่าหยอกกันแรง พี่กีจะวิ่งแบบ เรียกไม่กลับแต่พี่โค้กนี่เรียกกลับ พี่โค้กไปไหนนี่เดินตาม อย่าลูกอย่ากัดกันมาเร็ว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 เดินมาเดินมาเดินมา เดินมา โอ้ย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  โอ้ย มาทางนี้มาทางนี้แม่เจอหินอีกแล้วลูกมา นี่คือทางขึ้นภูเหล็กไฟนะไปหาไข่มดแดงได้คือแต่พี่นัทไม่เคยขึ้น ไปให้เขาสำรวจเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะสิเห็นไหมพื้นดินเปียก ใบไม้เปียกนะคะตกแรงมากนะแต่บ้านเราไม่เป็นไร โอเค ฝนไม่สาด ไปมานี่มา โค้งมามามาโค้งมาโค้งมาโค้งมา โค้งมาโค้งมายัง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 โค้งไม่เอามาเร็ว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  เร็ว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 มาเร็วเร็วไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านมาเร็วเร็ว เดิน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  ไปเร็วเร็ว พี่กีมาพี่กีมาโอเคพี่กี ออกกำลังกายโอ้ย ไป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  เอา พี่โคกเห็นได้ยังว่าบ้านเรามีอะไรบ้างเนี่ย ถ้าหน้าฝนหน้าบ้านเราจะสดชื่นกว่านี้ หญ้าจะเยอะกว่านี้นะ นี่หน้าแล้งนะลูกหญ้าไม่เยอะ ถ้าหน้าฝนมาพี่โคกก็ จะตัวใหญ่กว่านี้ป่ะพี่กีก็จะตัวใหญ่กว่านี้โอ้โหพี่กีนอนเลยป่ะโอ้โห มันฟินนะเนาะนอนเลยอะไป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 มันเย็นแล้วลูกไปเพิ่งอาบน้ำเมื่อวานเนี่ยไปเดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้เอาให้เต็มที่ เอา นี่เจอดงไผ่เลย FC เอากันเลย เดี๋ยวเช็ดตัวใหม่ โอ้ เอ้ยอันนี้มันคืออะไรอะแม่เอ้ยแม่มันคืออะไร ฮะแม่นี่มันคืออะไรนี่มันคือหญ้านะลูกนะ มันคือหญ้าเพชรนะลูกมันคือหญ้า เฮ้ยขอครับขอครับ ครับครับครับโอ้ย โอ้ยพี่กีสนใจอะไรโคก พี่กีก็สนใจพี่โคกสนใจอะไรอ่ะ โอ้ยหนูไม่ใช่งัวนะลูกหนูเป็นหมานะลูก โอ้โห เอาสิตรงนี้มีอะไรดูสิ โอ้โห โอ้โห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 เอาไอ้หูยาแม่เอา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  เอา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  เฮ้ย มันมีความสุขนะแม่เนี่ยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่มันมีความสุขมันมีความสุขแม่มันมีความสุขเฮ้ย พี่กีบอกไม่ไหวแล้วเฮ้ยเดินไม่ไหวแล้วพี่โคกยังคึกอยู่เลย เห็นไหมเห็นไหมลูกบ้านแม่พิมพ์ภูเขาเห็นไหมข้างหน้าก็คือภูเขานะพี่กีเห็นไหม ข้างหน้าคือภูเขาเนาะนี่บ้านเรามีภูเขาเหล็กไฟบ้านเราอยู่ใกล้ภูเขา เข้าใจป่ะ บ้านเรามีภูเขาบ้านเรามีความสุขใช่ไหม อากาศดีเนาะ อากาศดีนะ ได้ไม้แล้วเนาะ เอานะคะ FC เนาะ ก็สวัสดี FC ก่อนเนาะบอก FC ครับฝากติดตามชีวิตของโคกกับโกกิด้วยนะครับนะผมก็ยังม่วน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 นะครับรักผมให้มากๆนะครับ นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะพา หมามันเดินเล่นเนาะนะคะ FC เนาะก็ นี่แหละค่ะ ความสุขนะคะของพี่โคกกับพี่กินะคะ FC ปล่อยลงมาแล้วก็อย่างนี้นะคะคึกนะคะเล่นกันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะกำลังสนุกโอเคนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์นะคะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับคลิป นี้ขอ จบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ